นะครับวันนี้ก็ผม super comrade doge th นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม westbound นะครับ แต่ Roblox แปลเป็นไทยว่าไปทางทิศตะวันตก เกมนี้ก็จะเกี่ยวกับคาวบอยนะคะก็เห็นว่ามันมีคนใส่เป็นชุดคาวบอยแล้วก็ขี่ม้านะคะก็แคคตัสนะครับ โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ westbound เกมการกระทำคาวบอยล้าสมัยเก่า ใช้ชีวิตของคนนอกกบฏนอกกฎหมาย ที่ต้องการตัว ให้มันเป็นนักล่าเงินรางวัล หรือล่าและของชั้นเพื่อหารายได้ทรัพย์สมบัติ ของคุณรับชื่อเสียง <coughs> ของคุณและกลายเป็น Legend of the Wild West นะครับ โอเคนะครับเกมนี้ก็มีคนเล่นถึง 221 ล้านนะคะแต่ปัจจุบันนี้มีคนเล่น 2,003 นะ มีคนกดไลค์ถึง 20 85 ไลค์ค่ะ ถือว่าดีนะครับ เราไปชมนักเกมกันเลยนะครับ โอเคนะที่ <coughs> ท่านผู้ชมเห็นรถรูปรถไฟนั่นไหมครับ นั่นคือรถไฟนะครับ คือเราเป็นคาวบอยนะครับ <coughs> เราสามารถไปปล้นได้พอปล้นปุ๊บเราจะเป็นเอาลาวเลย หรือคือเราสามารถเป็นเอาลาวได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมอยู่เราสามารถไปเกิดได้เฉพาะจุดแดงๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช่เอาลาวเราก็ไปกดเกิดตามจุดแดงๆได้ผมจะไปกดเกิดที่ Last Red Carry นะครับ มันก็จะเป็นเหมืองนะครับ อย่างนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้ tutorial นะครับ ข้างบน Equip a pistol ดูหน่อยนี่ไงผมมีนี่ ปืนผมเคยเล่นนะครับ ในรหัสเก่า ยิงปืน ยิง นี่ครับ ต่อไป reload pistol กดโหลดนะครับ บอกเลยนะครับ กระสุนในเกมนี้คือแบบ ไม่คือแบบถูกมากนะคะแบบถูกมากเลย Buy pistol ammunition โครงการสมิธ อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมให้ตรงนี้ อันนี้ให้ซื้อกระสุนปืนเหรอ ดูก่อนนะครับ เนี่ยก็คือแบบ เนี่ยซื้อได้เลยนะครับ ซื้อแบบ0 บาทนะครับ0 บาท Buy a horse at stable ม้าอยู่ตรงไหนก่อนม้าอยู่ข้างบนนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ รับรองเกมนี้สนุกมากแต่ผม ยังไม่แนะนำให้มือใหม่ยังไปล่าสัตว์นะเดี๋ยว แบบต้อง มีปืนแบบประมาณดีๆก่อนนะครับ มาเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ด้วยกัน มันก็เหมือนกันว่าแต่แค่เปลี่ยนแค่สีอ่ะคุณผู้ชมว่าไงครับ นะครับ เดี๋ยว วิธีเรียกม้าก็เห็นตรงนี้ตรงนี้ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยข้างขวา นะครับ เนี่ย ม้าเราก็นี่ไงมาแล้วครับ buy a free pickaxe นะครับ นี่นะครับ free pickaxe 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 อยู่ตรงนี้นะครับ pickaxe อยู่ตรงนี้ pickaxe อยู่ตรงนี้ pickaxe buy เขาให้ไปขุดเหมืองนะครับ5 ออย ไปตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับนี่กำลังมีคนอยู่เลยเดี๋ยวผมคุยกับเขาดีกว่า ไม่รู้มันต้องสุ่มนะครับแล้วแต่ดวงว่าเราจะได้อะไรนะครับถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ทองได้เพชรนะครับ โย คือเกมนี้สามารถลบกันได้นะครับก็คือแบบปล้นกันอะแต่เราต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าทำเรานะเพื่อน เราไม่ได้ทำผิดอะไร นี่นะครับเราได้2เอามาแล้ว ฮ่ายิงเราไม่ได้หรอกแฮ่ LOL เหมือนเขากำลังบอกว่าเอ้ยนี่ที่ฉันนะ นะก็ไปหาที่อื่นได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ คืออะไรอ่ะ เขาต้องการแอมโม่เหรอ เขาพยายามไม่ให้เราขุดนะแต่ผมก็ขุดไปหมดแล้ว วู้ฮู้ไปดีกว่านี่นะครับ นี่เรามาตรงขุดตรงนี้ได้นะครับ <coughs> โอเคนะครับทุเรียนเสร็จแล้ว งั้นเราก็ออกทางเดิมนะครับ เขาทุเรียนบอกว่าให้เซล5ออยนะครับ เนาะ โหหินอย่างขู่ขาดเลยอ่ะ อ้าว Sell ตรงนี้นะครับมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ให้กด sell all นะครับ นี่แล้วเราจะได้ cash มา 80 บาทนะครับ ต่อไป hit and hunt and kill one deer โอเคนะครับภารกิจต่อไปก็คือไปฆ่ากวางนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปผจญภัยกัน แล้วอย่าหวังว่าผมจะรอด เพราะผมไม่รอดเพราะผมเป็นมือใหม่นะครับ ในเกมนี้แต่รหัสเก่าผมมีปืนเทพๆอะแล้วก็ม้าเทพๆอะครับโอ้ไม่ได้เล่นนานก็ยังไม่ชินนะครับเนี่ยมาทางนี้ตามผมมาเลยนะครับ follow ตามมีนะครับ step by step ตามผมนะจะมีทางแยกนะคะโอ้ไม่ก็เห็นไหมท่านผู้ชมเขาโดนล่าแล้วเราสามารถถือปืนได้นะครับ แล้วก็เล็งก่อนนะครับ ไม่กอดท่านผู้ชมมาแล้วเราสามารถยิงม้าเราตายได้นะครับท่านผู้ชม ผมว่าผมตายแน่ โอกาสรอดเหลือ 0%นะครับ จังหวะนี้ อย่าหวังว่าผมจะเหลือนะครับ ตาย และหมาป่าก็ตายด้วยนะครับผม headshot ทีเดียวมันตายเลยอ่ะก็ sad อ่ะท่านผู้ชมดูทำดิอ้าวม้าไม่ spawn เอามาแล้วงอวันเดียวแต่เราไปล่าหมาป่าแปลกไหมครับ